ผมเล่าภาพนิ่งกล้องหน้าก่อนละกันนะครับ ภาพนิ่งกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยนะครับ skin tone เนี่ยแอบคล้ายๆกันกับ vivo V19 สามารถที่จะถ่ายรูปที่เป็นรูปปกติและโหมด Beauty และโหมด Beauty ที่เป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ ไปลองใช้งานจริงมาเนี่ยภาพนิ่งเนี่ยสำหรับผมนะสาย Beauty ผมว่าน่าจะชอบ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีพี่วราทุกคนนะครับนี่พวกผมตั้มครับ กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนนะครับจากทางฝั่งแบรนด์ vivo นะครับชื่อรุ่นว่า vivo Y50 ซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้ทำ unbox แกะกล่องไปแล้วเนาะไม่รู้ว่าจะได้ลงช่องใหญ่หรือว่าลงช่องตั้มยังนะครับอันนี้ก็ไปติดตามกันเอาเองละกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นน้องนะครับน้องเล็กกันเลยกับ vivo V19 นะครับซึ่งผมเองก็มี vivo V19 อยู่ตรงนี้ แล้วก็จริงๆแล้วเขาจะมีรุ่นน้องมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนั้นน่าจะเปิดตัวถัดจากนี้อีกประมาณสัก 2-3 วัน แต่ว่าถ้าเทียบ Spec กันแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับเป็น vivo Y50 เนาะจุดเด่นเขาก็คือหน้าจอใหญ่แบตอึด แล้วก็กล้องเนี่ยให้มาเยอะมากรวมถึงดีไซน์ครับ ถ้าคุณลองเทียบกันนะครับระหว่าง vivo Y50 นะครับฝั่งนี้กับ vivo V19 ฝั่งนี้เนี่ยนะครับทั้งเรื่องของหน้าตาการวางตำแหน่งกล้องนะครับสีสันนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็ราคาเขาครับเต็มๆเลยนะ 7,999 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ราคาถูกแต่ตัด Spec ลงนิดนึงก็คือจะเป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 นะครับราคาเนี่ยนะครับจะเหลือ 7,499 บาทนะครับจำหน่ายผ่าน Shopee Lazada นะครับ JD Central แล้วก็ Dish Shop นะครับซึ่ง 4 ช่องทางนี้เนี่ยนะครับจะเป็นรุ่นที่ถูกตัด Spec แค่แรมเท่านั้นนะครับส่วนอย่างอื่นเหมือนกันเป๊ะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนนะครับคุณจะได้รับราคาพิเศษเหลือแค่ 7,299 บาท นั่นคือราคาที่ถูกที่สุดแล้วณตอนนี้ที่คุณจะซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับแต่ก็จะโดนตัดแรมลงมานิดนึง ถ้าเกิดถามผมซื้อที่ไหนคุ้มกว่านะครับด้วย CPU เขาไม่ได้แรงมากนะครับ Snapdragon 665 เนาะเอาแรม 6 พอแล้วนะครับ แถมประหยัดลงไปได้อีกถ้าคุณซื้อราคาพิเศษและอยู่ในช่องทางออนไลน์ด้วย ถูกลงไปเนี่ย900ลบ200 ถูกไป 700 บาท นี่ก็แล้วแต่ช่องทางการซื้อเนาะถ้าซื้อร้านข้างนอกก็แน่นอนนะครับ คุณจะได้ของแถมที่อาจจะเยอะกว่าเดิม อาจจะต่อรองขอนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย อันนี้ก็คุยกันเอาเองนะครับ นี่มาแนะนำเฉยๆเนาะ ลองดูครับว่า vivo Y50 นะครับ มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง วันนี้เราไป test มาประมาณอาทิตย์หนึ่งทั้งภาพนิ่ง วิดีโอ เกมนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ สมาร์ทโฟนมีทั้งข้อดีข้อเสีย ลองดูไว้แล้วประกอบการตัดสินใจดู ทีนี้ Spec โดยคร่าวๆนะครับของ vivo Y50 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.53 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับ เป็นแบบ Punch Hole Display คือว่ามีหลุมในจอเป็น Panel IPS ธรรมดาไม่ใช่ Super AMOLED แบบ vivo V19 แบตเตอรี่ด้านในเนี่ยนี่เป็นจุดเด่นเขาเลยนะครับ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับชาร์จ 10 วัตต์นะครับ หลายๆคนไปดูเลข Spec ต่างประเทศมานะครับ ตัวที่ขายในต่างประเทศเนี่ยจะมี fast charge 18 วัตต์หรืออะไรมาก็ตามแต่แต่ว่าบ้านเราเนี่ยนะครับไม่มีอะแดปเตอร์ fast charge มาให้ นี่ผมบอกไว้ก่อนนะ เป็นแค่ 10 วัตต์ธรรมดา แล้วก็ ผมลองเอาอะแดปเตอร์ fast charge ของ vivo V19 นะครับมาลองเสียบชาร์จดูเผื่อมันจะมีเห็นเลข Spec ในต่างประเทศมาแล้วก็ลองเสียบดูไม่ขึ้น เอาเป็นว่ามีมาให้แค่ 5 โวลต์ 2 แอมป์เท่านั้นนะครับ ตัวกล้องหลังนะครับให้มาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ มีเลนส์หลัก 13 ล้าน เลนส์ ultra wide 8 ล้าน เลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ depth 2 ล้านนะครับ กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านนะครับ พอร์ตชาร์จเป็น Type C แล้วก็มีแจ็ค 3.5 มิล แล้วก็ปลดล็อกด้วยวิธีการใช้ Fingerprint นะครับมันก็ถือว่าเร็วอยู่ แล้วก็ใช้งานปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ได้นะครับ อีกอันนึงที่หลาย ๆ คนไปดูในต่างประเทศมา หรือว่าดูในเว็บบางเว็บที่เขายังลง Spec เก่าอยู่นะครับเขาลงมาบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันมีระบบเสียงสเตอริโอ ผมเองก็ไปเปิดดู เฮ้ย มันมีจริงเหรอวะ สเตอริโอ ก็ลองมาเล่นกับของตัวเองดู ปรากฏว่าไม่มี ดังนั้นใครที่ไปดูเว็บต่างประเทศ หรือว่าใครที่ไปดูเว็บอื่นๆมาที่ยังไม่ได้อัปเดตล่าสุดในโมเดลของประเทศไทยนะครับ2อย่างที่ไม่มีเหมือนชาวบ้านเขา 1 ละ fast charge ไม่มีนะครับ แจ้งกันตรงๆ อันที่ 2 ไม่มีระบบเสียงสเตอริโอนะครับ เป็นแบบ mono ผม test มาแล้ว โอเค จบนะครับ ตามนี้นี่คือ Spec โดยคร่าวๆ CPU เนี่ยให้มาเป็น Snapdragon 665 นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยให้มา8 กิกมีเวอร์ชั่นขายราคาถูกด้วยคือ6 กิกนะครับ Storage ให้มา 128 กิกเป็นแบบ Triple Slot นะครับ ซิม 1 ซิม 2 แล้วก็ Micro SD card เพิ่มได้ครบ 3 อันไม่ต้องแย่งกัน อ่ะ เริ่มจากฟีเจอร์ก่อนละกันนะครับ ตัวนี้ vivo Y50 นะครับ พอดีผมมี vivo V19 อยู่ด้วย เดี๋ยวอันไหนที่มันพอจะสู้ได้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ได้ฟังแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ หน้าจอเขาใหญ่มาก ตัวนี้หน้าจอเขามาเป็นขนาด 6.53 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus แต่ว่า Panel เขาเป็น IPS ธรรมดา ดังนั้นเรื่องของ feeling การ touch เนี่ยนะครับ มันก็ยังเป็นแบบ IPS นึกออกไหม vivo เนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของ feeling การ touch อยู่แล้ว แต่ว่า rate ราคานี้หลาย ๆ แบรนด์นะครับ ให้มาเป็น Panel AMOLED หรือว่า Panel ที่เป็น 90 Hz แล้ว ตัวนี้เป็นแค่ 60 Hz และเป็น IPS ดังนั้นก็ต้องแจ้งกันตรง ๆ ว่าหน้าจอมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะครับ แต่ขนาดใหญ่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยให้มาเมื่อเทียบกับราคานี้ถือว่าอึดเลย ตัวนี้ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต Type C ด้วย อันนี้ชอบนะครับ ชอบ กล้องหลังกับกล้องหน้านะครับ ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งเลนส์หลัก เลนส์ ultra wide เลนส์ macro เลนส์ depth แล้วก็กล้องหน้าก็ 16 ล้าน เป็นแบบหลุมในจอนะครับ ไม่มีติ่งหยดน้ำ อันนี้ก็เป็นเรื่องของจำนวนเลนส์ที่มีเลนส์ macro มาให้ มีเลนส์ ultra wide มาให้ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับ rate ราคานี้เนาะ รวมถึงตัว Android ที่ให้มาข้างในเนี่ยนะครับ เป็น Android เวอร์ชัน10 ไม่ต้องรอลุ้นอัปเดตนะครับ ยังไงก็ได้ Android 10 อยู่แล้ว ซึ่งมันจะปลอดภัยกว่า เวลาคุณจะใช้จ่ายผ่านแอปธนาคารนะครับ บางคนทำธุรกิจส่วนตัวเงี้ย มีเงินอยู่ในบัญชีสัก 10 ล้าน 20 ล้าน ถ้าเป็น Android เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ มันอุ่นใจกว่า โอเค นี่คือฟีเจอร์ทั้งหมดที่มีมาให้ ซึ่งถามว่าเทียบกับ rate ราคานี้ มันก็ปกติบางอย่าง อย่างเช่นพวกจอ AMOLED หรือว่าพวก 90 Hz ในจอใน rate ราคานี้อะไรเงี้ย มันก็ไม่มีให้ หรือว่าแม้กระทั่ง CPU นะครับ rate ราคานี้ส่วนใหญ่ก็จะให้เป็น 710 นะครับ หรือว่า Helio G90T อะไรเงี้ย ตัวนี้ยังให้มาแค่ Snapdragon 665 ก็เลยไม่ได้ดูหวือหวามากนักนะครับแต่ดีที่ให้แรม 8 กับ ROM 128 มา ซึ่ง rate ราคานี้ถือว่าเยอะมากนะครับพร้อมกับ Triple Slot SIM 1 SIM 2 SD card ไม่ต้องแยกนะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ของ vivo Y50 เรื่องการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับหลายๆคนเกินครึ่งผมว่าซื้อไปเพื่อเล่นโซเชียลมีเดียนะครับดูหนังฟังเพลงเป็นยังไงบ้างพี่เล่น Facebook เป็นยังไงบ้าง Netflix เป็นยังไงบ้างดูได้เต็มความละเอียดหรือเปล่าเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับเอาเริ่มจากโซเชียลมีเดียในการเล่น Facebook Line IG พวกนี้ก่อนนะครับอย่างตัวนี้ให้มา CPU Snapdragon นะครับดังนั้นเวลาเล่นเนี่ยระยะยาวไม่ต้องกลัวนะครับมันลื่นๆอยู่แล้วสบายๆแรมให้มาเยอะนะครับคุณสามารถเปิดโหมด Multi Window แล้วเล่นไปได้สบายๆไม่มีปัญหาแต่ว่าข้อดีจริงๆของการซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยซื้อ Snapdragon ซีรีส์8ไปน่าจะลื่นกว่าจริงๆแล้วมันก็ลื่นประมาณนี้แหละแต่ว่าซีรีส์8หรือซีรีส์7มันจะกินพลังงานเยอะกว่าซีรีส์6สำหรับผมถ้าคุณจะซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียตอบเพจทั้งวันนะครับตอบลูกค้าทั้งวันตัวนี้สบายๆนะครับด้วยจอใหญ่1ละ2แบตอึด3 CPU ไม่ได้กินอะไรมากและ4มันเพียงพอทั้ง CPU ทั้ง RAM ทั้ง ROM เหลือกินเหลือใช้นะครับแม้ว่าคุณจะใช้รุ่นที่เป็น RAM 6 กิกถ้าถามผมนะไม่ต่างกันเลยในการเล่นโซเชียลมีเดียสลับแอปแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นธรรมดาแล้วมันแสบตานะครับต้องการที่จะแบบเล่นทั้งวันทั้งคืนหรือว่าต้องตอบลูกค้าทั้งวันอะไรเงี้ยตัวนี้มี dark mode มาให้นะครับทีนี้สำหรับคนที่ชอบดู YouTube ตัวนี้สบายๆหายห่วงลำโพงเนี่ยถือว่าดังเลยนะแต่มันไม่ใช่เป็นสเตอริโอซึ่งหลายๆเว็บเอา Spec ไปเขียนว่าลำโพงเป็นระบบสเตอริโอนะครับหลายๆคนซื้อตามไปเพื่อที่จะฟังเพลงหรือว่าเพื่อจะเล่นเกมเป็นระบบเสียงสเตอริโอตัวนี้เป็นแค่ mono นะครับแต่ถามว่าดังไหมดังมิติดีไหมผมว่าใช้ได้เลยนะครับ อีกอันนึงที่เป็นคำถามยอดฮิตนะครับในช่วงนี้เนาะ Netflix กำลังมานะครับใครอยากจะดูผู้กองนะครับก็สามารถจะดูได้เต็มความละเอียดนะครับตัวนี้ DRM Security L1 แจ้งไว้เลยนะครับเป็น L1 ดูได้เต็มความละเอียดนะครับจอเขาเป็น Full HD ใช่ไหมอ่ะเปิดได้เต็ม Full HD นะครับคะแนนสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดีย 10 10 ไม่หักนะครับถ้าคุณจะซื้อไปเพื่อจะเล่นมัลติมีเดียดูหนังฟังเพลงเล่น Netflix นะครับให้ 9 เต็ม 10 แล้วกันหักคะแนนเดียวคือเรื่องของเสียงที่ไม่ใช่สเตอริโอและถ้าคุณซีเรียสว่าจะต้องเป็น AMOLED หรือต้องเป็นจอที่แบบหูสีสันปูดปาดมากกว่านี้นะครับก็อาจจะเหลือสัก 8.5 นะครับ คือมันให้มาเป็นแค่ IPS ถัดไปเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปเนี่ยผมแบ่งเป็นทั้งงานภาพนิ่งและงานวิดีโอก่อนละกัน เพราะว่ามันมีความแตกต่างอย่างชัดเจน ผมเล่าภาพนิ่งกล้องหน้าก่อนละกันนะครับ ภาพนิ่งกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยนะครับ skin tone เนี่ยแอบคล้ายๆกันกับ vivo V19 รุ่นพี่นะครับ แต่ว่า V19 เนี่ยจะให้มาเป็นกล้องคู่นะครับ แน่นอนตัวนี้มันราคาหมื่นกว่าบาท 13,000 อ่ะ ตัวนี้มันแค่ 7,000 เองนะครับ 16 ล้านตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะถ่ายรูปที่เป็นรูปปกติและโหมด Beauty และโหมด Beauty ที่เป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ ไปลองใช้งานจริงมาเนี่ยภาพนิ่งเนี่ยสำหรับผมนะสาย Beauty ผมว่าน่าจะชอบนะครับแต่ว่า skin tone เขาจะอมแบบหวานๆติดอมแดงๆนิดนึงนะครับถ้าคุณไปเทียบกับ vivo V19 แล้วเนี่ย V19 จะให้ความใสเคลียร์ที่มากกว่า แต่ตัวนี้จะดูอมชมพูกว่า แต่ว่าโดยรวม vivo เป็นแบรนด์ที่ทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดี แล้วก็ skin tone สวยนะครับ ผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบพอสมควรเลย การปรับแต่ง beauty นะครับ ปรับได้เยอะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะ เปิด AI จบกว่านะครับ ตัวนี้มี AI มาให้ในกล้องหน้าดังนั้น ภาพนิ่งในกล้องหน้าเนี่ย 10 10 นะครับ ผมชอบ ไม่รู้จะติอะไรเหมือนกัน ส่วนกล้องหลังนะครับ มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ rate ราคานี้เนี่ยมักจะให้ 3 หรือ 4 แล้วในปี 2020 นะครับ เลนส์หลัก 13 ล้าน เลนส์ Ultra Wide 8 ล้านนะครับ อันนี้ผมใช้บ่อยมากๆ 2 ตัวนี้เดี๋ยวขอเล่าเน้นๆ 2 ตัวนี้ละกันเนาะ skin tone ในกล้องหลังเนี่ยผมว่ามันดูทึบๆไปหน่อย อึมครึมอึมครึมไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ 48 ล้าน อย่างเช่นใน vivo V19 อะไรเงี้ย ถ่ายมามันจะสว่างใส ตัวนี้จะดูมืดๆหน่อย เวลาเอาไปลง IG เนี่ยคุณจะต้องดึง exposure ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณสัก 10%หรือ 5%นี่ก็เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งของเลนส์เนาะ แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะครับ หน้าชัดหลังเบลอมีไหมมี โหมดการถ่ายรูปภาพเนี่ยเยอะมากนะครับ ไม่ว่าคุณจะถ่ายเลนส์หลัก เลนส์ ultra wide หน้าชัดหลังเบลอ อย่าลืมนะครับเขามีเลนส์เบลอมาให้เลนส์ depth ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพของการเบลอเนี่ย rate ราคานี้ผมให้สัก 9 เต็ม 10 แล้วกัน ถามว่าดีไหมดีนะ แต่มันยังมีดีกว่านี้อีก ก็ต้องแจ้งไว้นะครับ เลนส์ ultra wide rate ราคานี้ดีไหมผมชอบ มันประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณสัก 8 หรือ 9 เต็ม 10 นะครับ เทียบกับ vivo V19 แล้วเนี่ย ผมว่าเลนส์ ultra wide เผลอๆตัวเดียวกันเลยด้วยซ้ำมุมมองเนี่ยประมาณสัก 120 องศานะครับ ถ่ายมาก็โอเค ไม่ได้แย่ตาม rate ราคานี้เลยนะครับ อีกเลนส์หนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนักคือเลนส์ macro ซึ่งเลนส์ราคานี้เนี่ยน้อยมากจะให้เลนส์ macro มานะครับ เอาไว้ถ่ายใกล้ๆนะครับ2ล้านพิกเซลนะครับ ได้ประมาณสัก4เซนติเมตรใครที่แบบอยากถ่ายรูปภาพอย่างเช่นปลากัดนะครับ หรือว่าพระเครื่องหรือว่าดอกมงดอกไม้เกสรอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะช่วยคุณเนี่ย create งานได้ง่ายขึ้น ถามว่ามันดีมากไหมหรือผมว่ามันก็พอใช้นะครับ ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังล้านแปดอะไรขนาดนั้น สรุปเลนส์หลักเลนส์ ultra wide นะครับ อันนี้ผมว่าใช้ได้นะครับ8เต็ม 10 คือดี แต่ไม่ได้ดีเวอร์วังอลังล้าน8มาก เพราะมันยังมี 48 แล้วก็ 64 ล้านมาค้ำคออยู่ใน rate ราคานี้นะครับ ส่วนกล้องหน้าอันนี้ 10 10 เลย ต้องปล่อยผ่านเพราะจริงๆ vivo กล้องหน้าเขา is the best นะครับอ๋อจุดติอีกอย่างหนึ่งของกล้องหน้าเลยคือเวลาคุณถ่ายเซลฟี่หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยนะครับคุณไม่สามารถถ่ายแกลกมาแล้วก็มาปรับทีหลังได้เหมือนอย่าง vivo V19 หรือว่าพวก vivo V17 อะไรเงี้ยพวกซีรีส์ V เนี่ยถ่ายเสร็จแล้วคุณจะปรับหน้าชัดหลังเบลอได้ทีหลัง แต่ว่าตัว Y50 เนี่ยถ่ายกลึกมาเนี่ยจะปรับหน้าชัดหลังเบลอไม่ได้ก็ต้องตามน้ำไปนะครับนี่ก็คือจุดพิจารณาอย่างหนึ่งละของกล้องหน้า ก็ประมาณนี้ในเรื่องของภาพนิ่งนะครับลองดูที่ผมขึ้นมาให้ถ้าเกิดชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับลองพิจารณาดูเองเนาะอันนี้มันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลย ถ้าเกิดผมแนะนำก็คงจะเป็นสายเซลฟี่น่าจะเหมาะกว่านะครับงานวิดีโอในกล้องหน้าเนี่ยนะครับ skin tone ดีวัดแสงพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้วัดแสงเก่งมากเท่าไหร่นักเสียงป๋องแปง <laughs> อันนี้ผมแจ้งเลยนะครับ vivo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่เก่งเรื่องการเก็บเสียงเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับชิป record มันป๋องแปงไปหน่อยนะครับเวลาฟังมามันจะไม่ค่อยมีเนื้อมวลเท่าไหร่นะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมไม่ชอบเสียงแบบนี้นะครับผมเป็นคนที่ทำงานวิดีโอบ่อยดังนั้นผมจะซีเรียสในเรื่องของ frame rate ซีเรียสในเรื่องของการวัดแสงแล้วก็ซีเรียสในเรื่องของการเก็บเสียง
สีดีมากๆนะครับ โคตรจะ beauty อ่ะ ลองดู ย้อนแสงครับ มันยอมให้ฟ้า over ไปเลย แต่ว่าให้หน้าผมขาวก็พอ <laughs> character โคตรดี แล้วสีสันนี่คือแบบ เนียนจัดนะครับ เนียนจัด แต่กล้องหลังนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
ตัวนี้ถ้าให้หักคะแนนนะครับ1ละคะแนนไม่ค่อยดีนะครับ2การวัดแสงยังมีหลุดบ้างนิดหน่อยนะครับก็รวมๆแล้วงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยถ้าคุณไม่ได้จริงจังมากนะครับหรือว่าคุณชอบแบบสายเน้น beauty คนที่เล่น TikTok ที่ไม่ได้ต้องการใช้เสียงเลยเพราะเวลาเล่น TikTok เนี่ยเราจะต้องใช้ตัวเพลงพื้นหลังมันใช่ปะตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เล่น TikTok นะครับหรือว่าคนที่เอาไปลง Instagram นะครับโพสท่าสวยๆหวานๆนะครับหรือว่าเซลฟี่พูดคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยตัวนี้จะตอบโจทย์แนวนั้นมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบล็อกเกอร์ถ่ายทำรายการพาเที่ยวนะครับหรือว่าพูดคุยเจาะแจ๊ะจอใจบ่อยๆหรือว่าเป็นแม่ค้าไลฟ์ขายของต้องการใช้เสียงสื่อสารกับคนดูตัวนี้ไม่น่าจะตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับต้องแจ้งไว้ตรงๆเนาะกล้องหลังงานวิดีโอนะครับตัวนี้สามารถจะถ่าย 4K ได้ในเลนส์หลักนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอ Full HD 30 เฟรมได้ในเลนส์ Ultra Wide นะครับผมเล่าทีละเลนส์ละกันเลนส์หลักถ้าคุณถ่าย 4K 30 เฟรมนะครับตัวนี้สามารถ auto focus ได้แล้วก็ tracking กลางๆนะครับไม่ได้เด่นมากนะแต่ tracking อ่ะใช้ได้เอาไปทำงานจริงจังได้ไหมผมว่าไม่ได้ในส่วนตัวผมนะเอาไปทำงานจริงจังไม่ได้นะครับเลนส์หลักที่เป็น Full HD 60 เฟรมไม่ auto focus ต้องคอยแตะเลนส์หลักที่เป็น Full HD 30 เฟรมไม่ auto focus ต้องคอยแตะอันเนี้ยเป็นปัญหาหนึ่งของ vivo มานานแล้วเวลาออก product ใหม่ๆมาเนี่ยอย่างเช่นตัว vivo V19 เองก็เหมือนกันนะครับตอนที่ผมได้เล่นเป็นที่เป็นเวอร์ชัน demo เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถ auto focus ได้เหมือนกันแต่พอรุ่นวางขายจริงปุ๊บผ่านมาแป๊บหนึ่ง auto focus อัปเดตเข้ามานะครับตัว Y50 เหมือนกันครับผมเชื่อว่าในอนาคตน่าจะนะมีอัปเดต auto focus มาให้ในวิดีโอ Full HD 30 เฟรมแล้วก็ 60 เฟรมแต่ณวันที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ไม่มีมาให้ก็ต้องแจ้งไว้แต่ว่า 4K มี auto focus ซึ่ง มันอยู่ที่การใช้งานแต่ผมว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนใช้ Full HD กันอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งของงานวิดีโอแล้วก็ในงานวิดีโอใน 4K เนี่ยเหมือนจะมี EIS มาให้ด้วยนิดนึงนะครับคือการสั่นอิเล็กทรอนิกส์ข้างในเอาไปใช้งานจริงมาถ้าถามว่าจริงจังกับมันได้ไหมในเลนส์หลักนะครับผมว่ายังเนาะก็ให้สัก7เต็ม10แล้วกันอย่างมากสุดนะครับส่วนเลนส์ Ultra Wide พอได้นะครับประมาณสัก8เต็ม10เลยเลนส์ราคานี้ที่พอจะเอาไปถ่ายวิดีโอมาแล้วมาทำหลังบ้านหรือว่าไปโพสต์ที่อื่นได้ลองดูครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าใช้งานวิดีโอมากๆเนี่ยแนะนำเอา V19 ดีกว่า <laughs> อันนี้แจ้งไว้ตรงๆเลยนะครับ
จะลองสังเกตดูนะครับว่าการเก็บสีเก็บเสียงมันเป็นยังไงนะครับลองดูเรื่องของการโฟกัส ลองดูเรื่องของ HDR นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถามว่ามันเก่งเรื่องงานวิดีโอไหมมันไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ว่าโอเคเขาถ่าย 4K 30 frame rate ได้สังเกตดูว่าตำแหน่งของช่างภาพเราตะกี้เนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับไม่ได้ขยับแม้แต่นิดเดียวแต่ว่ามุมมองมันกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแล้วก็ผมลองสังเกตดูนะครับเลนส์ Ultra Wide เนี่ยสีจะต่างกันเลยกับเลนส์หลักนะครับต่างกันอย่างชัดเจนตัวนี้เหมือนจะสว่างกว่านิดนึงมั้งใช่ไหม
ถัดไปเรื่องของเกมนะครับ ตัวนี้เนี่ย Spec ให้มาสำหรับสายเล่นเกมเนี่ยผมว่าน่าจะปวดตับนิดนึง เพราะว่าในปี 2020 นี้ rate ราคา 7,000 ต้นๆ 7,000 กลางๆ แล้วก็ 7,000 ปลายๆ เกือบๆ 8,000 เนี่ยนะครับให้ Snapdragon 665 มา ซึ่งสายเล่นเกมรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่เหมาะเลยถ้าคุณจะเอาไปเล่นเกมแบบจริงจัง ต้องคุยกันให้เคลียร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไปลอง test มา 3 เกมหลักๆนะครับ ROV PUBG แล้วก็ Call of Duty นะครับ เล่นทั้งแบบปรับต่ำแล้วเปิด High Frame Rate แล้วก็เล่นทั้งแบบปรับสุด แล้วก็บันทึกหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ได้ฟังกันว่า Feeling เป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเริ่มจาก ROV ก่อนละกันนะครับ ROV เนี่ยเป็นเกมที่ผมว่า 665 เนี่ยสามารถจะเปิด High Frame Rate ได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็คุณสามารถจะบันทึกหน้าจอไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยได้นะครับ frame rate คงอยู่เลยประมาณสัก 50 55 60 ประมาณนี้บวกกันก็ตกมาไม่ต่ำกว่า 50 แล้วนะครับอาจจะมีบางช่วงหล่นมา 40 หน่อยๆบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้วบันทึกหน้าจอไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเล่นปกติไม่บันทึกหน้าจอเลยนะครับ เปิด High Frame Rate แล้วปรับทุกอย่างให้ต่ำสุด เล่นได้สบายๆ frame rate ต่ำสุดที่ผมเจอประมาณ 55 นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากบันทึกหน้าจอ แล้วปรับภาพสวยๆด้วยนะครับ ใช้แอปพลิเคชันแยกในการบันทึกหน้าจอเพื่อที่จะเป็น caster หรือสตรีมเมอร์เฮ้ยพี่เป็นยังไงบ้างวะ ตัวนี้ทำได้นะครับ แต่ว่า frame rate มันจะเหลือแค่ประมาณสัก 50 กลางๆนะครับ ค่อนมาทาง 55 อะไรเงี้ย บวกกันโบ๊ะบ้าก็เหลือ 50 บ้างนิดหน่อย ก็ลองดูแล้วกันว่าคุณรับได้หรือเปล่านะครับ 1 ชั่วโมงของการเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปนะครับ แบตเตอรี่ลดไปประมาณสัก 18%ถัดไปเกม PUBG PUBG เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปรับกราฟิกเป็นดีนะ คุณจะปรับ frame rate ได้สูงนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเปิด frame rate แบบสูงมาก หรือว่าพวก Extreme อะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็เป็นจุดพิจารณานะ ถ้าอยากเล่น frame rate สูงๆ จะต้องปรับกราฟิกให้มันต่ำสุดเท่านั้น ถ้าคุณเปิดกราฟิกเป็นแบบสมดุลนะครับ หรือว่าปรับระดับกลาง คุณจะปรับ frame rate ได้แค่กลางเท่านั้น แม้ว่าเขาจะให้แรมมาตั้ง8 gig ให้ storage 108 แต่ถ้าเกิด CPU ไม่ไหวครับ เล่นเกมยังไงมันก็ไปอย่างนั้นไม่ได้ นี่คือ setting ของ PUBG ซึ่งปรับได้ต่ำมากๆนะครับ ถามว่าเล่นแล้วลื่นไหม โดยส่วนตัวผมนะ ถ้าเล่นปรับเป็นระดับต่ำสุดแล้วก็ frame rate สูงเนี่ยโอเคมันพอเล่นได้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเราซื้อมาด้วยราคา ถ้าเกิดว่าคุณซื้อรุ่นแรม8นะ มันคือ 8,000 บาทอะแต่ setting คือแบบไม่เหมาะเลยกับ rate ราคานี้ หรือแม้กระทั่งคุณซื้อมาด้วยราคา 7,300 อ่ะ 7,299 ในรุ่นต่ำสุด แล้วก็ซื้อในช่วงเริ่มต้นด้วยเนี่ย ผมว่ามันก็ยังตะขิดตะขวงอยู่นะครับ ดังนั้นใครที่ชอบเล่น PUBG Mobile ผมจะไม่แนะนำรุ่นนี้เลยแล้วกัน ตรงๆ ตรงๆนะครับ ไม่มีการปิดบังกันเนาะ สุดท้าย Call of Duty นะครับ ตัวนี้ปรับได้ระดับสูง งงมาก <laughs> โคตร contrast กับ PUBG PUBG ปรับได้ต่ำต่ำ Call of Duty เนี่ยคุณปรับได้สูงเลยนะครับ สูงสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะแนะนำให้เล่นจริงๆเนี่ยนะครับ สูงสูงเนี่ยผมว่ามันเกิน CPU ไปหน่อย มันเล่นแล้วมันก็จะกูกูกะกะกูกูกะกะนะครับ ก็แนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นระดับต่ำแล้ว frame rate เนี่ยปรับสูงไปเลยนะครับ เน้นเล่นลื่นๆนะครับ ก็เล่นได้สบายๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นแล้วบันทึกหน้าจอทำได้ไหมทำได้ แต่ว่ามันจะกระตุกกระตักกระตุกกระติกหน่อยนะครับ frame rate ก็จะเหลือประมาณสัก 30 จากที่ควรจะเป็น 60 นึกออกไหมถามว่า เล่นเกมเป็นยังไงบ้าง เล่นได้ อัดหน้าจอเล่นไปได้ไหมบางเกม แล้วข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันคือเวลาคุณเล่นเกมไปเนี่ยนะครับแบตเตอรี่มันจะอึดมากๆ อย่างที่ผมเล่าไปตั้งแต่ตอน ROV นะครับว่าถ้าคุณเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปเนี่ยโดยปกติสมาร์ทโฟนแบตเตอรี่มันจะลดไปประมาณสัก 22-24% นั่นคือสมาร์ทโฟนในตลาดเกือบทุกรุ่นจะลดกันประมาณนี้ แต่ vivo Y50 ครับด้วย CPU อย่างที่บอกไปนะครับด้วยแบตเตอรี่ที่มันอึดกว่าชาวบ้านเขานะครับมิลลิแอมก็เยอะกว่าทำให้เวลาคุณเอาไปเล่นเกมประมาณนี้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งว่าคุณจะบันทึกหน้าจอหรือไม่บันทึกหน้าจอเนี่ยมันจะอึดกว่าชาวบ้านเขาพอสมควรเลย สุดท้ายนะครับเรื่องแบตเตอรี่เซ็นเซอร์ความร้อนเป็นยังไงบ้างวะพี่โอ้โห vivo Y50 เห็นเครื่องมันหนาๆแบตอึดๆแบตเยอะๆแบบนี้เนี่ยชาร์จนานหรือเปล่านะครับการนำทางเป็นยังไงบ้างเผื่อผมเป็น Grab เป็น Line Man อยากจะซื้อไปกดรับงานเฮ้ยแผนที่การนำทางเป็นยังไงบ้างออกต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างนะครับเอาเริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนละกันนะครับ 5,000 มิลลิแอมใช้งานได้นะครับประมาณ 2 วันสบายๆนะครับไม่ได้อึดอัดมากแล้วก็วันที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ safe หน่อยยังไงก็อยู่ได้ 2 วันสบายๆ อีกอันนึงก็คือ fast charge ไม่ได้มีมาให้ในกล่องนะครับแล้วก็หลายๆเว็บก็ไปเขียนว่าเฮ้ยรองรับ fast charge 18 วัตต์นะนั่นนู่นนี่นะครับผมแกะมาในกล่องไม่มี fast charge มาให้ ก็ต้องเสียบกับที่ชาร์จ 5 โวลต์ 2 แอมป์หรือว่า 10 วัตต์ของเขานั่นเอง ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยได้แบตเตอรี่ไปประมาณ 45% 2 ชั่วโมงเนี่ยผมว่าน่าจะจบอยู่ประมาณสัก 80% จาก 0 จนถึง 100 เต็มเนี่ยเกือบเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับประมาณ 2 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับดังนั้นใครลืมชาร์จบ่อยๆ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเฮ้ย2วันชาร์จทีนึงได้ไหมได้นะครับนี่คือข้อดีของเขาแต่ว่าข้อเสียคือเขาชาร์จนานนานเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับที่ให้มาค่อนข้างครบนะครับพรายน้ำ proximity นั่นนู่นนี่ให้มาครบใช้ได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ด้านในซอฟต์แวร์ลึกๆ อย่างเช่นตัว DRM Security อะไรเงี้ยเขาก็เป็น L1 คุณจะเอาไปดู Netflix หรือว่าคุณจะเฮ้ยป้องกันเงินรั่วไหลป้องกันใครมาดูหลังบ้านอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ไม่มีนะครับได้ Certify จาก DRM มาแล้วเนาะเรื่องของการนำทางนะครับ GPS นะครับผมได้ลองไปเปิด GPS เทียบกันแล้วกับหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะครับเทียบกับพวกสมาร์ทโฟน rate ราคา 40,000 หรือว่าแบรนด์คู่แข่งเขาที่เน้น Spec มาเนี่ยนะครับผมจะบอกให้ว่าตัวนี้เนี่ย GPS ไม่ได้แย่เลยนะครับเทียบกับ vivo V19 แล้วเนี่ย GPS พอๆกันด้วยซ้ำเผลอๆดีกว่า <laughs> งงเหมือนกันนะครับในเลข Spec มันอาจจะไม่ได้ดีเด่นมากใช่ไหมแต่ว่าฮาร์ดแวร์ลึกๆ อย่างเช่นตัว Security ของซอฟต์แวร์ที่เป็น Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุด หรือว่าตัว DRM Certify หรือว่าตัวฮาร์ดแวร์เล็กๆ อย่างเช่นชิป GPS ด้านในเนี่ยนะครับอันนี้ให้ของดีมาเลยนะครับจับได้เร็วจับได้ค่อนข้างแม่นนะครับเทียบกับสมาร์ทโฟน rate เดียวกันที่เน้น Spec เนี่ยตัวนี้ GPS ดีกว่าเยอะดังนั้นเอาไปนำทางสบายๆหายห่วงนะครับก็นี่คือทั้งหมดที่ไป test มาของ vivo Y50 คุณลองดูแล้วกันที่เราเล่ามาคุณชอบแบบไหนนะครับภาพนิ่งที่ขึ้นมาคุณโอเคไหมงานวิดีโอที่ขึ้นมาคุณโอเคหรือเปล่านะครับเกมที่เราบอกไปเฮ้ยคุณชอบหรือเปล่าถ้าเกิดคุณรับได้ซื้อเลยครับ 7,299 บาท ในราคาถูกสุดในตอนนี้ที่ผมจะหาให้คุณได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไปซื้อข้างนอก หรือว่าร้านตู้ทั่วไปอะไรเงี้ยหรือว่าตามช็อปตามอะไรเงี้ยก็จะเหลือประมาณสัก 7,999 ซื้อออนไลน์ก็ถูกลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าของแถมจะได้ไม่เยอะเหมือนกับไปซื้อร้านนะ อันนี้ต้องเลือกเอานะครับก็ 7,499 rate ราคานี้คุณมีตัวเลือกให้เลือกอีกเยอะ ถ้าเกิดว่าคุณเน้นเล่นเกมตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับถ้าเกิดว่าคุณเน้นงานวิดีโอตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเน้นแบบใช้งานทั่วไปนะครับน้องๆที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะเปิดมาเจอ Spec นี้อุ้ยยังไม่ซื้อหรอกขายไม่ออกหรอก คือผมจะบอกว่าเขา Spec มาต่ำๆกว่าชาวบ้านเขาตลอดแต่ก็ขายดีครับ ขึ้นมาเป็นเบอร์ 3 ของประเทศไทยแล้วบ้างตอนนี้ คือที่เขาขายได้เนี่ยเพราะว่า1ละ branding เขาดี vivo เนี่ยคุณจะเห็นว่าดาราจะชอบใช้กันนะครับออกสื่อนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย branding เขาได้ 1 ละ 2 vivo เป็นมือถือที่ทนมากนะครับอย่างล่าสุดผมกลับบ้านกับแบงค์นะครับไปเจอสมาร์ทโฟนของแบงค์เป็น vivo น่าจะเป็น vivo Y91C แม่แบงค์ยังใช้อยู่เลยทุกวันนี้ แล้วยังใช้ได้ปกติด้วยยังเปิดแอปโหลดธนาคารโหลดนู่นนั่นนี่มาใส่ก็ยังโหลดได้ ก็โอเค เป็นมือถือที่ทนนะครับเกิดพังขึ้นมาอย่างแบงค์ทำจอแตกเนี้ยแบงค์ก็สามารถเดินไปศูนย์ใกล้บ้าน <laughs> ซึ่งศูนย์ vivo เนี่ยในจังหวัดผมแม้ว่าจะเป็นจังหวัดไกลปืนเที่ยงเนี่ยยังมีเลยร้านซ่อมแถวนั้นก็ยังรับซ่อมอยู่เพราะว่าเป็นมือถือแบรนด์ตลาดนะครับน้องๆซื้อแบรนด์ที่มันเน้น Spec เนี่ยน้องๆลองทำพังดูสักครั้งหนึ่งครับรู้เรื่องเลยครับความสบายใจในการใช้มันก็สู้แบรนด์ inter brand หรือว่าแบรนด์ที่มันติดตลาดแบบนี้ไม่ได้นะครับราคาขายต่อมันก็ดีกว่า อันนี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ตรงๆเนาะแบตอึดมากนะครับ 5,000 มิลลิแอมกับ Snapdragon 665 เนี่ยโอ้โหใช้ไปเลยครับ 2 วันชิวๆนะครับก็มีทั้งข้อดีข้อเสียคุณลองดูไว้แล้วประกอบการใจนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมมีหน้าที่แค่รีวิวมาเล่าให้ได้ฟังกันว่าเจออะไรมาบ้าง โอเค วันนี้ผมตั้มกับ vivo Y50 นะครับหรือว่า vivo Y50 ขอลาไปก่อนละกัน อยากให้เรา test อะไรเพิ่มเติม test เกมเพิ่มเติม test กล้องเพิ่มเติมนะครับก็ลองกดเข้ามาดูได้ที่ข้างล่างนี้เรา test ทิ้งไว้ให้แล้ว